เสียงเปิดคลิป เสียงเครื่องยนต์รถหุ้มเกราะเริ่มต้น พร้อมภาพเคลื่อนไหวของ Type 60 APC บนสนามฝึกซ้อม ยินดีต้อนรับสู่ Motor Trend วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจรถหุ้มเกราะลำเลียงพล Type 60 APC ที่ยังคงมีบทบาทในกองทัพไทยในปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะมีอายุการใช้งานยาวนานแต่ด้วยการบำรุงรักษาและการปรับปรุงที่เหมาะสม ทำให้มันยังคงเป็นส่วนสำคัญของกำลังรบ Type 60 APC เป็นรถหุ้มเกราะลำเลียงพลที่พัฒนาโดยญี่ปุ่นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยมิตซูบิชิและโคมัตสึได้ร่วมกันผลิตรถรุ่นนี้ซึ่งเริ่มเข้าประจำการในกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตัวรถมีน้ำหนักประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด ตันความยาว สี่จุดแปดห้า เมตร กว้าง สองจุดสี่ เมตร และสูง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร สามารถบรรทุกพลประจำการได้ สี่ นายและทหารเพิ่มเติมอีก หก นาย เครื่องยนต์ที่ใช้คือ Mitsubishi แปด เอช เอ สอง หนึ่ง ดับเบิลยู ที ดีเซลเทอร์โบชาร์จ แปด สูบให้กำลัง สองร้อยยี่สิบ แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร อาวุธหลักประกอบด้วยปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เอ็ม สอง เอช บี ติดตั้งบนหลังคาและปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เอ ซี ติดตั้งที่ด้านหน้าซ้ายของตัวรถ แม้จะไม่มีระบบป้องกันนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมี เอ็น บี ซี หรือความสามารถในการลอยน้ำแต่ Type 60 APC ก็ได้รับการออกแบบให้มีโครงสร้างเหล็กเชื่อมทั้งคัน เพื่อความทนทานและความปลอดภัยของผู้โดยสาร ในประเทศไทย Type 60 APC ได้รับการนำมาใช้ในกองทัพบกและยังคงปฏิบัติหน้าที่ในบางหน่วยงาน แม้จะมีการนำเข้ารถหุ้มเกราะรุ่นใหม่ๆเช่น เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก Stryker จากสหรัฐอเมริกาและ วี เอ็น หนึ่ง จากจีน การบำรุงรักษาและการปรับปรุงบางส่วน เช่นการติดตั้งระบบสื่อสารที่ทันสมัย และการเสริมเกราะเพิ่มเติมทำให้ Type 60 APC ยังคงมีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป แม้จะเป็นเทคโนโลยีจากยุคสงครามเย็น แต่การออกแบบที่เรียบง่ายและความทนทานของ Type 60 APC ทำให้มันยังคงเป็นเครื่องมือที่มีคุณค่าในกองทัพไทย ขอบคุณที่รับชม Motor Trend อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารและเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป